ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับวันนี้ เราจะมีโอกาสได้เรียนรู้จากพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันผ่านบทเรียนหลักข้อเชื่อพื้นฐานชีวิตคริสเตียนนะครับ บทเรียนนี้จะมีทั้งหมด ยี่สิบบท ขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเรียนที่เราจะมีโอกาสได้เรียนและเติบโตขึ้นในทางของพระเยซูคริสต์ด้วยกัน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเรียนนี้ที่จัดทำขึ้นโดยครูศาสนาพงษ์นครแซ่อึ้งหรือว่าอาจารย์เอกนะครับศรีวิบาลคนเก่าของคริสตจักรรุ่งอรุณสระบุรี และคริสตจักรรุ่งอรุณสระบุรีของเราสังกัดอยู่ภาค สิบสาม ของสภาคริสตจักรในประเทศไทยนะครับ บทเรียนนี้นำเสนอโดยอาจารย์นพเกล้า อินทร์เชยหรือว่าอาจารย์แบงค์นะครับ บทที่หนึ่งที่เราจะมีโอกาสได้เรียนรู้จากพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน ก็คือเรื่องของการกลับใจใหม่ ก่อนที่เราจะมีโอกาสได้เข้าสู่บทเรียนนะครับ อยากให้เรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ที่เราทั้งหลายจะมีโอกาสได้เข้าสู่ บทเรียน ที่เราจะนำพระวจนะของพระเจ้านั้นมาศึกษาเรียนรู้เพื่อจะเป็นรากฐานของชีวิตในการดำเนินชีวิตติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่บทเรียนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรานั้น เป็นผู้ใหญ่ ในองค์พระเยซูคริสต์ในอนาคต ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องผู้เชื่อใหม่ทุกคนที่จะเตรียมพร้อม ในการที่จะทบทวนบทเรียนเพื่อจะเตรียมตัวในการรับบัพติศมา ขอพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยกับเราในตลอดการเรียน จึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับเราดูในบทเรียน เรื่องของการกลับใจใหม่ในบทที่หนึ่งด้วยกันนะครับ ทั้งหมดจะมีสี่หัวข้อด้วยกันที่เราจะมีโอกาสได้เรียนรู้ ในวันนี้นะครับ หัวข้อแรกนะครับ การกลับใจใหม่คืออะไร เมื่อเรามาเชื่อพระเจ้านะครับ พระคัมภีร์บอกกับเราว่ามนุษย์ทุกคนนั้นมีบาปมาตั้งแต่กำเนิด อาจารย์เปาโลเขียน ในหนังสือโรมบทที่สามข้อที่ยี่สิบสามไว้ว่า เพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า และการกลับใจใหม่ก็เริ่มต้นจากการที่เราได้มีโอกาสได้ยินได้ฟังพระวจนะของพระเจ้า และตอบสนองโดยการเชื่อฟังพระวจนะนั้นนะครับ อาจจะมีบางคนนะครับที่เรามีโอกาสได้ฟังคำพยานหรือการประกาศข่าวประเสริฐจากไม่ว่าจะเป็นคนที่รู้จักเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนะครับ คนในครอบครัวของเรา หรือบางคนอาจจะได้มีโอกาสได้ยินได้ฟังข่าวประเสริฐ จากทางสื่อออนไลน์ หรือไม่ก็มีโอกาสได้มาที่คริสตจักร แล้วก็มีโอกาสตัดสินใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เพื่อเป็นพระผู้ช่วยให้รอด นี่ก็เป็นการตอบสนอง ต่อสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังนะครับ ก็คือพระวจนะของพระเจ้า และเมื่อเรารู้แล้วว่าเราเองเป็นคนบาป เราก็ต้อง เริ่มต้นที่จะกลับใจใหม่ใช่ไหมครับ เสียใจต่อความบาปที่เราได้ทำลงไป พระธรรมสองโครินธ์บทที่เจ็ดข้อที่เก้าก็พูดถึงเรื่องของการเสียใจ แต่ความเสียใจนั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่ทำร้ายตัวเรานะครับ แต่เป็นความเสียใจที่ เกิดขึ้นภายใน และรู้ว่าเรานั้นต้องกลับมาหาพระเจ้าผู้ทรงสร้างเรา กลับมาหาพระเจ้าเพื่อกลับมาคืนดีกันกับพระองค์ โดยการที่เราทั้งหลายนั้น สารภาพความผิดบาปและขอการยกโทษบาปจากพระเจ้า พระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่เก้าได้กล่าวว่าถ้าเราสารภาพความผิดบาปของเรา พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อและพระองค์ทรงเที่ยงธรรม พระองค์ก็จะทรงโปรดยกบาปของเราและชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้น เพราะถ้าเราไม่กลับใจใหม่อย่างแท้จริงแล้วเราจะเข้าในแผ่นดินสวรรค์ไม่ได้ พี่น้องครับพิจารณาตัวเรา ว่า เรานั้น กลับใจใหม่จริงๆหรือเปล่า ถ้าเราไม่มั่นใจ ในเวลานี้เราอธิษฐานกับพระเจ้า และบอกกับพระเจ้า และเปลี่ยนท่าทีในใจของเราเลยนะครับว่าเราจะกลับใจใหม่ เรารู้ว่าเราเป็นคนบาป เรารู้ว่า สิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าพูดนั้นเป็นจริง เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดี เราเสียใจต่อสิ่งที่เราเคยทำลงไป เราย้อนอดีตไม่ได้ เรากลับไปแก้ไขไม่ได้ แต่วันนี้เราขอสารภาพกับพระเจ้า ให้พระเจ้าทรงยกโทษความผิดบาปให้กับเรา เพื่อเราทั้งหลายจะ เข้าสู่พระคุณของพระเจ้านะครับ พี่น้องที่รักครับ เมื่อ เรากลับใจใหม่แล้ว สิ่งที่พระคัมภีร์ได้พูดถึงเป็นลำดับต่อไป เราจะเป็นคนที่มีชีวิตอยู่ ในพระเยซูคริสต์ เป็นชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ โดยพระเยซูคริสต์เป็นผู้สร้างเรา ดีไหมครับ เราไม่ต้อง สร้างแล้วก็ ทำชีวิตของเราด้วยกำลังและเรี่ยวแรงของเราเอง แต่พระเยซูคริสต์จะเป็นผู้เปลี่ยนชีวิตของท่านเมื่อท่านเริ่มต้น กลับใจใหม่จริงๆ พระคัมภีร์ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบเจ็ดได้กล่าวว่า ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์คนนั้นก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไปนี่เนี่ยกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ในวันนี้ยินดีกับพี่น้องผู้เชื่อใหม่ทุกคนนะครับว่า วันนี้คุณอยู่ใน องค์พระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์จะเป็นผู้ที่จะทำให้สิ่งเก่าๆในชีวิตของท่านนั้นล่วงไป สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ท่านปรารถนาที่อยากจะแก้ไข แต่ท่านไม่มีกำลังที่จะทำได้ พระเยซูสัญญาว่าพระองค์จะทรงเป็นผู้สร้างสิ่งใหม่ให้เกิดขึ้น และทรงรื้อสิ่งเก่าออกไปนะครับ สิ่งใหม่ทั้งนั้นจะเกิดขึ้นในชีวิตของพี่น้อง และเราจะรู้ได้ไงว่าเรากำลังถูกสร้างใหม่ พระธรรมกาลาเทียบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสามได้พูดถึงผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ เมื่อ เราทุกคนตัดสินใจ กลับใจใหม่ รู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนบาป ต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระเจ้าในชีวิตของเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าซึ่งพระเยซูคริสต์ได้ทรงสัญญาไว้ พระองค์ทรงสถิตอยู่ในชีวิตของเรา ตั้งแต่วันแรกที่เราตัดสินใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เลย และผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเริ่มต้น เกิดขึ้นในชีวิตของเราผ่านการสร้างใหม่ ใน ชีวิตของเราโดยองค์พระเยซูคริสต์นะครับ เราดูผลของวิญญาณเก้าประการที่พระธรรมกาลาเทียได้กล่าวไว้นะครับ ก็คือความรัก ความยินดี สันติสุข ความอดทน ความกรุณา ความดี ความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนโยน และการรู้จักบังคับตน พระคัมภีร์บอกว่าเรื่องอย่างนี้ไม่มีธรรมบัญญัติห้ามไว้เลยนะครับ สรุปก็คือการกลับใจใหม่คือการเปลี่ยนแปลงท่าทีความคิดต่อความบาป อาเมนไหมครับ ดังนั้น เราสำรวจชีวิตของเราว่าเรา กลับใจใหม่จริงๆ เปลี่ยนแปลงท่าทีต่อความคิด ที่มีต่อบาปจริงๆ ให้พระเยซูคริสต์เป็นผู้นำในชีวิตของพี่น้อง ทุกๆคนนะครับ ทำไมเราต้องกลับใจใหม่ ทำไมมนุษย์ต้องกลับใจใหม่ เพราะ พระธรรมกิจการบทที่ สิบเจ็ด ข้อที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด บอกว่า เพราะว่าพระเจ้าสั่ง ในเวลาที่มนุษย์ยังขาดความรู้ พระเจ้าไม่ถือโทษ แต่บัดนี้พระเจ้าทรงตรัสสั่งมนุษย์ทั้งปวง ทุก ทุกแห่งให้กลับใจใหม่ เพราะพระองค์ทรงกำหนดวันหนึ่งไว้ ในวันนั้นที่พระองค์ทรงพิพากษาโลกตามความชอบธรรมโดยบุคคลที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ และพระเจ้าทรงให้คนทั้งปวงมีความมั่นใจในเรื่องนี้ โดยให้บุคคลนั้นเป็นขึ้นมาจากความตาย ถ้าเราไม่กลับใจใหม่ แล้วเราจะต้องเข้าสู่การพิพากษาตามการกระทำ พี่น้องคิดว่าเราจะรอดไหมครับ ถ้าเราต้องเข้าสู่การพิพากษา ตามการกระทำ แน่นอนว่าไม่มีใครดี perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นพระเยซูคริสต์ ดังนั้นวันนี้เราจึงเข้ามาเพื่อจะพึ่งพาในพระคุณของพระเจ้า เป็นความจำเป็นอย่างมากที่เราต้องกลับใจใหม่ เพื่อเราจะได้รับความรอดตามที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ พี่น้องดูในภาพนะครับ ถ้าเราไม่ได้มาหาพระเยซูคริสต์ พี่น้องคิดว่าเราจะต้องอยู่ใน ข้างบนหรือข้างล่างครับ แน่นอนว่าถ้าเราไม่กลับใจใหม่เราจะต้องอยู่ด้านล่างแน่นอน แต่วันนี้เมื่อเรากลับใจใหม่ เรามาเป็นลูกของพระเยซูคริสต์แล้ว เรามาตามที่พระเจ้าทรงสั่ง ให้เรากลับใจแล้ว เราจะได้รับมรดกตามที่พระเยซูคริสต์ทรงสัญญาไว้อย่างแน่นอน พี่น้องครับ การกระทำไม่สามารถทำให้เรารอดพ้นจากอำนาจของความผิดบาปได้ ดังนั้นเราต้องกลับใจใหม่นะครับ ในลูกาบทที่ สิบสาม ข้อที่ ห้า บอกว่า ถ้าทุกคนไม่กลับใจใหม่ต้องพินาศเช่นกัน พี่น้องครับ เราต้องกลับใจใหม่นะครับ เพราะว่าการกลับใจใหม่จะเป็นทางแห่งความรอดที่เราจะสามารถได้รับจากองค์พระเยซูคริสต์นะครับ เมื่อเรากลับใจใหม่แล้วเราจะมีลักษณะชีวิตอย่างไร เมื่อเรากลับใจใหม่ สิ่งหนึ่งที่เราจะสังเกตได้ในชีวิตของเรา ตั้งแต่วันแรกที่เราต้อนรับพระเยซูคริสต์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือพระเจ้านั้นพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเรา และพระองค์นำการเปลี่ยนแปลงมาสู่ชีวิตของเรา อาจารย์เปาโลกล่าวไว้ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อที่สิบเก้าถึงยี่สิบว่าร่างกายของเรานั้นเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์สถิตอยู่กับเรา และพระองค์ทรงนำชีวิตของเรา และพระคัมภีร์ในข้อที่ยี่สิบ ยังกล่าวว่าพระเจ้าทรงซื้อเราไว้ด้วยราคาสูง และให้เราถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของเรา ผลที่ตามมาเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับชีวิตของเรา เมื่อเรากลับใจใหม่เราจะมีลักษณะชีวิตคือการหันหลังให้กับสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ คือการกลับใจใหม่จากสิ่งชั่วร้าย และเมื่อเราหลงกระทำสิ่งเหล่านั้นโดยที่ไม่ตั้งใจ เราก็จะเกิดความเสียใจเมื่อเราหลงทำบาป หลงทำในสิ่งที่ไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า หลงทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านั้นเสียพระทัย เพราะพระองค์ทรงสถิตอยู่ในชีวิตของเราอยู่เสมอ ซึ่งจะทำให้เรารู้ว่าเราไม่สามารถพึ่งพาการกระทำความดีของเรา ฉะนั้นเราจึงปรารถนาที่อยากจะมีชีวิตที่มีความหวังใหม่ในพระเยซูคริสต์ ตั้งใจใหม่โดยมอบชีวิตของเราให้กับพระเยซูคริสต์ ให้พระองค์ทรงเป็นผู้นำในชีวิตของเรา เพราะเราไม่สามารถที่จะพึ่งพากำลังและเรี่ยวแรงของเราได้ เมื่อเรากลับใจใหม่ เราจะมีลักษณะชีวิตเป็นแบบนี้ครับ สิ่งที่พระเจ้าต้องการเมื่อเรากลับใจใหม่ การที่เรากลับใจใหม่นั้น พระเจ้ามีพระประสงค์ให้เราได้รับชีวิตใหม่ และชีวิตใหม่ของเรานั้น พระเจ้าสัญญาว่าพระองค์จะอวยพร ดังนั้นเราควรหันหลังให้กับบาป และตั้งใจใหม่กับพระเจ้า เหมือนกับที่พระธรรมกิจการบทที่สามข้อที่สิบเก้าบอกว่า เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงกลับใจใหม่ และหันมาหาพระเจ้า เพื่อว่าความผิดบาปของพวกท่านจะได้รับการลบล้าง และมีชีวิตใหม่ มีชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้า และเกลียดชังต่อความผิดบาป สุภาษิตบทที่แปดข้อที่สิบสามได้กล่าวว่า ความยำเกรงพระยาเวห์คือการเกลียดชังความชั่วร้าย ข้าพเจ้าเกลียดความเย่อหยิ่ง และความจองหอง และทางของความชั่วร้ายกับวาจาตลบตะแลง เมื่อเรายำเกรงพระเจ้า เรารู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเราเมื่อหัวข้อที่ผ่านมาอาจารย์เปาโลเขียนไว้ในพระธรรมโครินธ์ว่า ร่างกายของเราเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเป็นพระเจ้า พระองค์สถิตอยู่ด้วยกับเราตลอดเวลา พระองค์ทรงอยู่กับเราทุกที่ทุกหนแห่ง เราคิดอะไรพระองค์รู้ เราจะพูดอะไรพระองค์รู้ และเราจะทำอะไรพระองค์ก็มองดูอยู่ ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องมีชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้า เพราะถ้าเราไม่ยำเกรงพระเจ้า ความบาปที่เคยครอบงำชีวิตของเรา ก็จะกลับมา เราเห็นในตัวอย่างนะครับตัวหนังสือสีแดง มันจะเป็นการกินเหล้า การสูบบุหรี่ ยาเสพติด การดูดวง การเล่นการพนัน การนับถือรูปเคารพ หรือว่าสิ่งต่างๆมากมายที่เป็นความบาปในอดีต ก็จะกลับมา แล้วก็ครอบงำเรา วันนี้พระเจ้าทรงไถ่เราทั้งหลายทุกคน ให้กลับมา เป็นลูกของพระเจ้า พี่น้องครับอย่าไป หลงกลมาร กลับไปเป็นทาสของมันอีก กลับไปอยู่ใน ภายใต้ของความผิดบาป วันนี้ พระเจ้าทรงย้ายเราทั้งหลายทุกคน ให้มาเป็นลูกของความสว่าง นำเราออกจากความมืด เข้ามาอยู่ในพระคุณและความรักของพระองค์ ดังนั้นวันนี้เราตั้งเป้าหมายในชีวิตของเราดีไหมครับว่า เราจะให้พระเยซูคริสต์เข้ามาครอบครอง ความคิด จิตใจของเรา ความรู้สึกของเรา การกระทำของเรา และให้พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราดีไหมครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับบทเรียนการกลับใจใหม่ที่เรามีโอกาสได้เรียนรู้ด้วยกัน สำหรับท้ายบทนะครับ การบ้านก็ให้เรามีโอกาสได้สำรวจชีวิตของเราว่าเราได้ เปลี่ยนแปลงท่าทีความคิดต่อความบาปอย่างไรนะครับ ก็เขียนอธิบายท้ายบทนะครับ เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันสำหรับบทเรียน ขอบคุณพระองค์สำหรับบทเรียนที่เราได้มีโอกาสได้ เรียนรู้ด้วยกันสำหรับพระวจนะของพระเจ้า ขอให้พระวจนะของพระเจ้านั้นที่จะตอกย้ำในจิตใจของเรา ว่าเราทั้งหลายทุกคนนั้นต้องกลับใจใหม่อย่างแท้จริง เพื่อ เราจะเป็นคนใหม่ในพระเยซูคริสต์เพื่อเราจะมอบชีวิตของเรา ให้กับพระเจ้า เพื่อพระองค์จะเป็นผู้นำ ชีวิตของเราแต่เพียงผู้เดียว จึงอธิษฐาน ให้พระองค์ทรงเป็นผู้นำชีวิตของพี่น้องทุกคน เพื่อเราจะเป็นคนใหม่ในพระองค์ต่อไป อธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับ เดี๋ยวเจอกันบทที่สองต่อไปนะครับ